ทุกคนจ๋ามาเด้อกินข้าว มื้อนี้เมนูหนูได้อิหยังค่ะ ปลาส้ม จากที่รักจ๋ามาดามหลั่นล้าส่งมาให้ ปลาส้ม มีหอยบักนาว เปรี้ยวแล้ว เอ้ย จักหน่อยก็สิมีเมนูมาม่าเด้อ อันนี้ขยับก่อน ผักดูก็มีหยัง ผักอะไรก็ไม่รู้ ก็มีผักชีนำ กินเข้าไป กินอีหลีเด้ <laughs> เด็กสมบูรณ์ แล้วหนูได้อิหยังกะค่ะ ลูกชิ้น สั่งลูกชิ้นปลา ได้ลูกชิ้นหมู ได้ลูกชิ้นเนื้อ เอ้ย พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีก้อย ก้อยดิบที่เหลือมื้อวานนะคะ กินช้อนมันบ่แซ่บแหมพี่น้อง มันต้องกินมือ ขาดบักพริก บักพริกทอดจักหน่อย มาจ้ะ ชีวิตฉัน ขาดพริกไม่ได้ ต่อให้ลำบากใจแค่ไหน ลำบากท้องแค่ไหนก็กินค่ะ ปลาส้ม โอ้ย แต่มีขิงนำเนาะ เมนูมื้อแลงนี่หยัง ต้มมาม่าค่ะ โอ้ย เอาง่ายๆ สั่งลูกชิ้นปลาได้ลูกชิ้นหมู ได้ลูกชิ้นเนื้อมาเสย โอ้ย เงิดหลาย กินเถอะ ไหนๆ เราไม่ได้ไปซื้อเองไง บ่ตั๋ว จริงๆ เนาะ อันนี้ก็งับไปแล้ว คือว่า เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เราทำอะไรไม่เป็น เราก็ต้องทนรับสภาพแหละ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอบคุณทุกคนที่แบบ ให้ความสำคัญกับวันเกิดของหนูเนาะ น้ำบ่อาบ สเต็ปเก่า เมื่อคืนก็นอนดึก ตื่นมาน้ำบ่อาบเลย หิวข้าวแล้วพี่น้อง เอานะ <laughs> เด็กสมบูรณ์ เด็กสมบูรณ์ยืนหนึ่ง เนาะ มื้อแลงก็สิต้มมาม่าตั๊ว รอบ 2 ทุ่มเนี่ย ลูกชิ้นแล้ว ลูกชิ้น ลูกชิ้น ต้มมาม่าใส่ลูกชิ้น มีถั่วงอกพร้อม มีผักชีพร้อม เออ ไง แต่แบ่งลูกชิ้นมากินก่อนตอนนี้ กินมือค่ะ ซกมกยืนหนึ่ง ร้องเพลงหนูฟัง อันเด้อ กินข้าวนำ กินแล้วก็สิไปนอน <laughs> ตกแล้วแม่งมากหมอน อ่ะ จบ จบ จบ